สวัสดีครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับที่รักและเคารพสู่ผู้สู่คนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ กับบรรยากาศอยู่บริเวณสำนักงานบ้านพักของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ ร่องรอยความเสียหาย กำลังให้ลูกๆทีมงานนะครับ ค่อยๆม้างลงทีละชิ้นทีละส่วน พี่น้องเบิ่งเอา โอ้ย
อันนี้ให้ดึง เดี๋ยว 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 เอาตัวนี้ลงก่อนไหม
โอ้ ตัวนี้ก็งอเลยตัวนี้ ระวังลูก เอาเชือกล็อกไว้เด้อ เชือกล็อกไว้ทีละทาง เออ เอา เดี๋ยวม้างลง เบิ่งความเสียหายครับ เอา นั่นไปรับตัวนั้นลูก <laughs> ซี่ อะไร
แต่งตัวมาปุ๊บนี่โดนดึงเหล็กเฉยเลย
<laughs> อะไรนะ <laughs> แต่งตัวมา
ให้กระเทย พี่เล็ก พี่เล็ก ให้กระเทยมาดึงไอ้นี่เหรอ
<laughs>
ให้กระเทยมาดึงเหล็กอยู่นี่
โอ้ มันเข้ากันอยู่เลย ฮะ
ไหน
โอ้ เข้ากันอยู่
ที่เหลือยังไม่มาเลย
ฮะ
พวกที่เหลือยังนอนอยู่บ้าน
โอ้ นี่ โอ้
ไปช่วยกันนี่แหละ
ดีขึ้นแล้วเหรอ ไม่สบาย
ดีขึ้นว่ามีแค่ไอเฉย
ฮะ
ไอเจ็บคอเฉย
ไอเจ็บคอ
ที่บ้านสามหลังก็เป็นหมดละ สองหลัง
โอ้
ติดกันหมด เป็นเหมือนกัน ไอเจ็บคอเหมือนกัน
บ่มีผู้ใดได้เปรียบเสียเปรียบเลยบ่
ไม่มีผู้ใดเสียเปรียบ ก็เป็นหมด
นี่
เกือบหมดอะ
โอ้ย ไม่อยู่ใกล้หรอก ให้พ่อ
ไอเฉย พ่อมันแค่
ให้
อากาศเปลี่ยน
ขอพ่อได้เปรียบเพื่อนอะ
พ่อไม่เป็นเลย
<laughs> เป็นไม่ได้ ถ้าพ่อเป็นนี่หยุดเลย เตรียมตัว โอ้
ไอเฉยๆพ่อ
เอา
แหม มีกระตุกอีกเดี๋ยว อย่านะ
ออกไหม
<laughs> บรรยากาศตอนนี้ครับ เอาลุงตัวไปไหนลุงตัว
ไปซื้อเครื่องดื่ม
โอ้ไปซื้อเครื่องดื่ม เออพ่อว่าแล้วไหมเมื่อกี้ก็เห็นอยู่
เมื่อกี้แม่แกซื้อน้ำแข็งละ30ด้วย จะได้น้ำเย็นๆ
อุ้มยังอุ้มยัง เด็กมึงจะตั้ง
เอาระวังนะลูกเด้อ
อุ้มบ้างอุ้มยางข้อมูล เออยางไปทางนั้นเออ
คอย
โอ้โหมันหักแบบนี้เลย
เก็บลงมั่งลงทีละชิ้นครับ
ขนาด
พี่น้องครับ
เล็กขนาดก็
เพราะว่า
ยังหัก
มั่งลงเรียบร้อยแล้วมื้อแลงก็จะได้ตั้งเวที นะครับ จะได้เตรียมไลฟ์สดนะครับ ถอดนั่งร้านเอาวะ ตัวนี้ลาก โอ้ยตัวนี้ก็สีกน็อตสีกคือกันตัวนี้
อันนอนลงยังบ่คันเลย
ลงรอย ผ้ามันเก่า มันก็ขาดไป เราน้ำหนักว่าได้ เสื้อ
ไปดิ อันนี้เสื้อง่ายอยู่ในคุณเลยมันมีผ่านผ่านผ่าน
<laughs> เอาผู้หญิงมา อะไรนะ เอากระเทยมา ลูซี่ว่าไง
โหนเหล็ก แล้วดึงเหล็กเนี่ย ตรงนี้กำลังว่าง
โอ้
เอาช่วยเขาหน่อยพ่อมันกำลังก็ช่วยกันอยู่ด้วยกันเนี่ย มีอะไรช่วยหมด
เออนั่นโอ้มาแล้วเว้ยแผนกเสบียง
ไม่เอานั่งร้านแปลกดิ
ฮะแผนกเสบียงเครื่องดื่มบ่ โอ้ จัดให้แล้วค่าเครื่องดื่ม ผู้ใหญ่บ้านจัดให้เลย มา
ที่ของน้องน้องน้องต้องแบบเก็บ
เอาค่อยๆเด้อลูก ส่วนนี้ก็คือบ่สู้ไว้ลูซี่
นี่ดึงไปแล้ว
เออ เฮ็ด สู้ไว้ซื่อ ปล่อยลงค่อยๆหย่อน เออ หย่อนลง นั่นแหละ ปล่อยเลยลูซี่ เอาหัวหน้าใหญ่ไปใส่บักละอีพ่อไปใส่
พี่พอแล้วเจ็บกระดูกไหมครับ
แม่มัน
ก็ไปฉีดยาแล้วครับ
ไปทางเขาเลยติ พอยังหัดสายจวด ตกเวทีวะ
แม่นครับ
เอาปลอดภัยไร้สาร ผู้ใดก็ได้ ผู้อยู่ก็ซอยกันไปลูกมีหยังเฮ็ดก็เฮ็ด
แหมไม่รู้จะออกแดดไม่ได้ทาครีมกันแดดสักหน่อย
<laughs> อะไรนะ ฮะ
ลืมทาครีมกันแดด
โอ้ยลืมทาครีมกันแดด โอ้ย เสีย <laughs> โอ้ย มันสิอยู่อยู่บ่รุ่นนี้ที่ครีมกันแดดอ่ะ ฮะ
มันไม่อยู่แล้วแหละพ่อ
เอาอยู่ไหมล่ะ
ไม่อยู่แล้ว
อืม
กินยาแคปซูลเอาแล้ว เอา จะดึงมั้ยล่ะ ไม่รู้นะ
<laughs> พี่น้อง ถือว่า นะครับ นี่บุคลากรอีกคนหนึ่ง ที่ไม่มีข้อแม้ในการทำงาน ขนาดเป็นไข้ผมก็เศร้าไม่เลยครับ โอ้แผนกเสบียง มาแล้ว เจ้าก็สิมั่งบริเวณนี้ให้เปลี่ยน อะไร น้ำส้มยังนี่ กินได้ป่ะนี่ คือขวดใหญ่แท้
ซื้อมาให้
โอ้ซื้อมาให้โอเคขอบคุณมากครับ thank you กินน้ำส้ม
ระวังดีๆ
เอาพี่น้องครับ ก็ถือว่าหลายๆ บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมื้อนี้ สำหรับทีมงานนะครับ พนักงานก็พากันม้างโครงสร้างของลูปครับ ที่ได้เกิดความเสียหายตั้งแต่พุ้นล่ะครับ ช่วงเฮาลงไปแสดง กทม. และปริมณฑลที่ผ่านมานะครับ นี่เบิ่งสภาพความเสียหายตอนนี้แล้วครับ แล้วก็สิม้างลง ก็สิตรวจเบิ่งว่าหม่องใดอุปกรณ์ชิ้นใดสิใช้ได้ครับ โอ้ย ผ้าก็คงจะไปทางเขาแล้ว เหล็กก็หลายชิ้นครับ นี่ ผู้ใหญ่บ้านก็ โอ้ย เอามาใส่ช่วงซ่อมพอดีครับ เงินแสนกว่าบาท ซื้อต่อเพิ่นมา ประมาณนี้แหละครับ เอ้า ธรรมดาครับ หลายสิ่งหลายอย่าง ยังสิเกิดก็ต้องเกิด เฮาก็เซฟตี้ก็ป้องกันไว้ ก็บ่คิดบ่ฝันบางครั้งบางทีว่าสิเกิดเหตุแบบนี้ ก็ขอบคุณกำลังใจและความเข้าใจ และทุกๆ คอมเมนต์ที่พี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณความห่วงใย ขอบคุณแฮงฮัก แฮงศรัทธา แฮงสนับสนุนนะครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อนะครับ กำลังใจให้กับทีมงานนะครับ อีกบ่หลายมื้อนะครับ เฮาก็สิได้ไลฟ์สดเตรียมความพร้อมในรูปแบบการแสดงนะครับ โชว์เต็มรูปแบบบนเวทีใหญ่ อยู่สถานที่ตรงนี้ครับ ผู้ใหญ่บ้านจะย้ายเวทีมาตรงนี้ครับ จัดตั้งเวทีแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ ในการโชว์ในการแสดงนะครับ เพื่อจะเตรียมความพร้อมก่อนวันที่เราจะออกไปแสดงสู่สายหูสายตาพี่น้องอีกรอบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้อง สำหรับตอนนี้ก็เปิดกลุ่มแล้วเด้อนะครับ ขอบคุณแฮงสนับสนุน พี่น้องสิเหมาสิให้กำลังใจกะนะครับ ทักมาทางเพจทางหลังบ้านนะครับ บ่ว่าสิเป็นห้องแชทผู้ใหญ่บ้านสายจวด หรือเบอร์โทรศัพท์ โทรมาสอบถามข่าวๆ ก็ได้ครับ 0885335199 0885335199 ครับ ยินดีรับใช้พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อนะครับ เอ้า สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าจั่งว่ากันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กินกาแฟมันไม่ง่วง อย่างน้อยวันละสอง